เรขาคณิตวิเคราะห์แบบฝึกหัด 3.1.6 ข้อที่ 7 จงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด 3 2 และตั้งฉากกับเส้นตรง 3x ลบ 2y บวก 12 เท่ากับ 0 เส้นตรง สมการเส้นตรงโดยทั่วไปเนี่ยจะเขียนในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c ซึ่งรูปนี้สามารถ บอกความชันได้ โดยความชันเราจะดูที่ค่าตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x หรือว่าสัมประสิทธิ์ของ x ส่วน c ตัวนี้บอกจุดตัดแกน y ในการที่เราจะหา สมการเส้นตรงเนี่ยแบบฟอร์มที่เราจะใช้ในรูปของ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x 1โดยที่ x 1 y 1เนี่ยมันก็คือพิกัดคู่อันดับใดๆก็ตามที่ เส้นตรงนี้ลากผ่าน ส่วน m ก็ยังคงเป็น slope หรือค่าความชันของเส้นตรงนั้นๆ เหมือนกับ แบบฟอร์มนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะหาสมการเส้นตรง ข้อมูลที่เราจะต้องทราบก็คือ ข้อมูลแรกก็คือคู่อันดับที่เส้นตรงนั้น ผ่าน ข้อมูลที่ 2 ก็คือค่าความชัน ถ้าเรารู้ 2 อันนี้เราจะสามารถสร้างสมการเส้นตรงได้ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าสมการเส้นตรงผ่านจุด 3 กับ 2 เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ x 1 y 1คือคู่อันดับที่เส้นตรงนี้ผ่าน และเส้นตรงนี้ตั้งฉากกับเส้นตรง 3x ลบ 2y บวก 12 เท่ากับ 0 เมื่อเราเจอคำว่าตั้งฉาก เราก็จะมาพิจารณาถึงค่าความชัน โดยเส้นตรง 2 เส้นเนี่ยมันจะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อผลคูณความชันเท่ากับลบ1นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราหาค่าความชันของเส้นตรงนี้ เราก็จะสามารถหาค่าความชันของสมการเส้นตรงที่เราจะหาได้ เมื่อเรารู้ความชันรู้คู่อันดับ เราก็จะได้สมการเส้นตรงออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มต้นด้วยการหาค่าความชันของ 3x ลบ 2y บวก 12 เท่ากับ 0 โดยเราจะจัดสมการให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก 4 ก็คือ y อยู่ตัวเดียว ที่เหลือไปอยู่ฝั่งตรงข้าม เราก็จะเริ่มย้ายตัวอื่นออกไปให้เหลือ y ตัวเดียว บวก 12 ทำให้หายไปก็ต้องลบ 12 เพราะว่าบวก 12 ลบ 12 กลายเป็น 0 ลบฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่ได้ต้องลบอีกฝั่งหนึ่งด้วยเพื่อคงความ balance ของสมการ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 3x ลบ 2y 0 ลบ 12 ได้ลบ 12 3x กำจัดออกไปก็ลบออก เพราะฉะนั้น 3x ลบ 3x ก็จะกลายเป็น 0 เช่นเดียวกัน ก็ต้องลบฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ 2y ฝั่งนี้ก็คือลบ 12 ลบ 3x ลบ2คูณอยู่กับ y เราอยากให้ลบ2หายไปให้เหลือ y อยู่ตัวเดียว เราก็จะต้องหารด้วยลบ2เพราะว่าลบ2หารลบ2กลายเป็น1 1คูณกับ y ก็จะเหลือ y ตัวเดียว หารฝั่งนี้แล้วต้องหารฝั่งตรงข้ามด้วย โดยการหารทุกพจน์เลย ฝั่งนี้เหลือ y ฝั่งนี้ลบ12หารลบ2ลบหารลบกลายเป็นบวก ได้เป็นบวก6ฝั่งนี้เหมือนกันลบหารลบกลายเป็นบวก เป็นบวก 3x ส่วน2ก็จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก 4 ความชันก็คือดูตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x อันนี้คือ terms หรือพจน์ของ x ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x ก็คือ3ส่วน2 m เป็น3ส่วน2แสดงว่าความชันเป็น3ส่วน2เพราะฉะนั้นเราก็จะหาความชันของเส้นตรงนี้ที่มันตั้งฉากกัน ความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นลบ2ส่วน3ลบ2ส่วน3มาจากไหน มาจากการสลับบนล่างเลย จาก3ส่วน2เป็น2ส่วน3แล้วเติมเครื่องหมายลบเข้าไปข้างหน้า ที่เป็นอันนี้เพราะว่าถ้าเราจับความชันของเส้นตรงนี้มาคูณกัน ความชันของเส้นตรงนี้คือ3ส่วน2ของอันนี้คือลบ2ส่วน3เมื่อจับมาคูณแล้วอ่ะ3หาร3กลายเป็น1 2หาร2กลายเป็น1เหลือเครื่องหมายลบตัวนี้อยู่ก็คือลบ1ผลคูณคูณกันลบ1เส้นตรง2เส้นนี้ตั้งฉากกันตามที่โจทย์กำหนดนั่นเองดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าเส้นตรงที่เราต้องการจะหาเนี่ยมีความชันเป็นลบ2ส่วน3เรารู้คู่อันดับ x 1 y 1แล้วเราก็จะสามารถหาสมการเส้นตรงได้โดยเริ่มต้นจากฟอร์มนี้ก็คือ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x 1ก็แทนค่า y 1เป็น2แทนค่าความชันเป็นลบ2ส่วน3แทนค่า x 1เป็น3ลงไปในสมการก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ สมการเส้นตรงรูปทั่วไปก็จะเขียนในรูปของ ax บวก by บวก c เท่ากับ0ก็คือย้ายทุกตัวเนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือเป็น0ดังนั้นเราก็จะจัดรูปสมการนี้ให้อยู่ในรูปนี้ จะเห็นว่ามีเศษส่วนที่เป็น3อยู่เราจะให้เศษส่วนหายไปตัวส่วนหายไปเนี่ยฝั่งนี้เราก็ต้องคูณ3เมื่อคูณ3ฝั่งนี้ก็ต้องคูณฝั่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้น y ลบ2เราจะคูณ3ส่วนฝั่งนี้ก็คูณ3เข้าไปเช่นเดียวกันทุกตัวคูณกันหมดเลยเพราะฉะนั้น3หาร3ตรงนี้กลายเป็น1ฝั่งนี้ก็จะเหลือ เอา 3 คูณเข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ได้เป็น 3y 3 คูณลบ 2 กลายเป็นลบ 6 ส่วนฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ 2 ที่คูณอยู่กับ x ลบ 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาลบ 2 คูณกระจายเข้าไปทุกตัวเช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็นลบ 2x ลบ 2 คูณลบ 3 กลายเป็นบวก 6 จากนั้นย้ายทุกตัวมาฝั่งนี้ บวก 6 จะเอาตรงนี้ให้หายไป ก็ต้องลบ 6 ก็ต้องลบทั้งสองข้าง เพื่อให้บวก 6 ลบ 6 กลายเป็น 0 ฝั่งนี้ 3y ลบ 6 ลบ 6 กลายเป็นลบ 12 เท่ากับลบ 2x อยากให้ฝั่งนี้เป็น 0 มีลบ 2x อยู่ ก็ต้องบวก 2x เข้าไป เพราะว่า 2 ตัวนี้รวมกันกลายเป็น 0 ก็ต้องบวกฝั่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น 0 ฝั่งนี้ก็จะมีทุกตัวตามที่ สมการเส้นตรงนี้มี แต่ว่าเราจะจัดให้อยู่ในรูปของนี้ก็คือพจน์แรกจะเป็นพจน์ที่มี x พจน์ที่ 2 คือพจน์ที่มี y และพจน์ที่ 3 ก็คือค่าคงที่ ก็จะได้เป็น 2x บวก 3y ลบ 12 เท่ากับ 0 นี่ก็คือสมการเส้นตรงที่เขาต้องการให้เราหานั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ